เอาละครับวันนี้พบกับพวกเราช่องเด็กเกรียนอีอี Channel วันนี้เราจะมาทำการ สาธิตการจัด deck Royal Paladin กันนะครับผมด้วยแวนการ์ด Royal Paladin นะครับ อันดับแรกนะครับผมใส่ไปนี่นะครับ กราม เป็นใบแรกส่วนต่อมาผมก็ใส่ Blaster Blade ประมาณ 3 ใบนะครับ นี่ Blaster Blade ผมใส่ประมาณนี้ จากนั้นผมขอใส่ อันนี้ ราชันอัศวินอัลเฟรด4ใบครับ ที่ผมใส่ใน deck ของผมนะ นี่เป็นแบบ deck list ในสำหรับให้ทุกคนได้เล่นกัน อันนี้ผมใส่ Soul Saver 2ใบ อัลเฟรดเออรี่2ใบครับ อากาเนะผมใส่ประมาณ 4 ใบ ผู้ใช้เวทมนต์แห่งมิทธิลผมใส่แค่ใบเดียวพอ กับ ปลาแห่งวงคลื่นทาน่าใส่ใบเดียวพอครับผม แล้วก็ผมก็ใส่ การาติน4ใบครับ ผมใส่เกรด1นะครับ ต่อไป เมื่อกี้เป็นเกรด2กับเกรด3นะครับ ต่อไปเกรด1ปราดน้อยมารอน ผมใส่4ใบครับ แล้วก็ Nice Squire แอลเลนผมใส่4ใบครับ ปอนเก้าผมใส่4ใบครับ แล้วก็วิงเกาผมใส่ประมาณ2ใบพอเพราะว่าไม่จำเป็นหรอกครับผม แต่ว่ามันก็จำเป็นอยู่นะ ส่วน trigger นะครับผมใส่ นี่ครับ trigger ของผมก็มีประมาณนี้เดี๋ยว เอโฟเกาโอเค แล้วก็ Perfect Guard PG นะครับ ผมใส่โล่แสงอีโซครับ4ใบพอ แล้วก็ Heal Trigger ส่วน Imaginary Gift Force เนี่ยผม ใส่ประมาณ8ใบ8ใบครับเพราะว่าปกติมันใส่กี่ใบก็ได้เนาะ โอเคครับ คลิปของเราก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากกดติดตามก็กด ปุ่มติดตามอยู่ใต้ channel ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงโควิดด้วยเนาะเพราะว่าเราก็ต้องการ กำลังใจในการทำคลิปนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยจะมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่เพราะว่าต้องการคนช่วย และ ก่อนจะจากกันในวันนี้ผมขอ ให้ทุกคนช่วยกดติดตามด้วยนะครับผมยังไม่มีอะไรจะทำอยู่ด้วยเนี่ยเพราะว่าแบบเงินก็ไม่ค่อยจะมี โอเคครับต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย